สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะมีการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวมีเนื้อหาดังนี้ครับ แค่โพสต์เล่นๆยังไม่เอ่ยชื่อช่อง YouTube บ้านลุงพล ทำให้หลายช่องหนีกลับบ้านร้อนตัว ฉันยังไม่เอ่ยชื่อจ้าทัวร์ไหนดีวะช่วงนี้เหงาๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป โดยคุณจักรีนะครับได้มาชี้แจงไว้อีกว่าผมแค่เตือนสติยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยครับถ้าไม่ใช่ตัวเองน่ะก็ไม่ควรร้อนตัวนะครับโดยชาวเน็ตมาเม้นว่า ใจเย็นๆก่อนนะรอกลับบ้านเราก่อนค่อยจัดงามๆคนต่อมานะครับบอกว่าไอเด็กดื้อฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่านั่นดิร้อนตัวทำไมจากที่ไม่รู้ช่องไหนน่ะวันนี้พิมพ์กันเต็มจนกูรู้เลยกูยังงงอยู่แทนที่จะนิ่งๆกันน่ะ เมืองทำขาดิ้นกันนะเมืองเนี่ยคนต่อมาครับบอกว่า เดี๋ยวโดนตัดตอนคนต่อมานะครับบอกว่ากูฝากเตือนอีช่องที่ชอบถ่ายคลิปแล้วบอก หาแดกกันเองด้วยนะเมืองต้องการอะไรอ่ะก็พูดตรงๆไปไม่ต้องอ้อมค้อมนะโธ่คนต่อมานะครับบอกว่ากระซิบหน่อยจิช่องไหนน่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าฝากบอกป้าคำใสด้วยได้รับผ้าแล้วเด้อฝากชมคนจ่าหน้าซองด้วยลายมือสวยคนต่อมานะครับบอกว่าอีหยังวะเกิดหยังขึ้นคนต่อมานะครับบอกว่าเบาได้เบานะลูกธรรมดาสัตว์โลกบางช่องน่ะที่ไปนั่นน่ะเพียงเพื่อกอบกวยแต่ความเห็นแก่ตัว เป็นที่ตั้งคนต่อมานะครับบอกว่าใครน้ออยากรู้ละ คนต่อมานะครับบอกว่าน่าจะรู้ตัวนะคนต่อมานะครับบอกว่าจักรีก็นะเอาไฟไปลนตูดพวกเขาทำไมคนต่อมานะครับบอกว่าไปพิมพ์แตกตื่นกันใหญ่เลยในไลฟ์น่ะฝากบอกจักรีอย่าว่าลุงจิมอ้าวรับเฉยในโพสต์ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าช่องไหนไม่คนไปพิมพ์ในไลฟ์ช่องอื่นๆเต็มไปหมดคนต่อมานะครับบอกว่าช่องไหนนอคนต่อมานะครับบอกว่าปะปะปะคนต่อมานะครับบอกว่าไม่รู้ว่าใช่ช่องเดียวกับที่คิดไว้หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้น่ะไม่ค่อยได้ดูช่องนั้นเลยเพราะไปช่วยกดไลฟ์ตามช่องเล็กๆแทนน่ะคนต่อมานะครับบอกว่าชอบใจจริงๆคนต่อมานะครับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกวัวสันหลังหวะคนต่อมานะครับบอกว่าแค่เอ่ย ก็เพ่นก่อนคนต่อมานะครับบอกว่ากลัวความจริงปรากฏมั้งคนต่อมานะครับบอกว่าปากเหงาดิ คนต่อมานะครับบอกว่าช่องไหนคนต่อมานะครับบอกว่าพาไปทัวร์แน่ คนต่อมานะครับบอกว่า เบาๆหน่อยน้องเดี๋ยวไม่มีใครอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าพรุ่งนี้ต้มไก่บ้านพี่ดอนไหมแอดคนต่อมานะครับบอกว่าใจเย็นๆครับ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับความคืบหน้าจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรมาณที่นี้ด้วยนะครับ สารวัตรแรมโบ้เผยคดีน้องชมพู่รู้ตัวคนร้ายแล้วเตรียมออกหมายจับ จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบเหตุเกิดที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 63 จนกระทั่งไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา DNA แฝง แต่ผ่านไปหลายเดือนก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ หลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัยจึงเกิดความเสียใจ เป็นอย่างมากไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตนจึงประกาศตัดญาติเรื่องราวเริ่มบานปลายเพราะต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมาและเรื่องราวดังกล่าวชาวโซเชียลจำนวนมากเกรงว่า ลุงพลจะโดนหมายจับและเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำแน่นอน สำหรับคดีน้องชมพู่ล่าสุด ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจ เปิดเผยว่าตนมองว่าคดีน้องชมพู่ผ่านมา หลายเดือนที่ตำรวจทำงาน อย่างเงียบเพราะว่าคดีเดินต่อไปไม่ได้จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคนซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติม เพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้วและคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้วคิดว่าอีกไม่นานตำรวจจะถอดคดี เพราะ มาถึงทางตันแล้ว ทั้งนี้ ตนคิดว่าตำรวจเดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรม ตนมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรกเพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้าย ซึ่งถ้าหากมีหลักฐานค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้การที่เป็นคดีฆาตกรรม แต่หาคนร้ายไม่ได้คดีจึงจบไม่ลงแบบนี้ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจตดาเดช หรือสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมั่นใจว่า ตำรวจและพนักงานสอบสวน ยังทำคดีนี้อยู่เพียงแต่ เก็บเป็นความลับ กำลังรวบรวมพยานหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้วเพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่แรกรู้สึกเสียดายเพราะรู้ผลชันสูตรพลิกศพช้าไปถ้ารู้ตั้งแต่แรก ไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนศพมีรอยเหมือนถูกไม้ตีที่แผ่นหลังจะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้นเชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมด ต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคนทำคนเดียวไม่ได้ ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าไปให้ปากคำหลายครั้งเช่นนายวัชรินทร์หรือพ่อแบม12ครั้งนายแอมพิษณุพร10ครั้งนางนรินทร์หรือป้าถอน2ครั้งรวมถึงนายม็อกพยานลุงพลมากกว่า2ครั้งย้อนรอยคดีน้องชมพู่ ชาวบ้านจับพิรุธแม่ เรื่องชุดที่ชมพู่ใส่ทำไมพูดแบบนี้ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่เกิดขึ้นระหว่างคดีน้องชมพู่ยังจับคนร้ายตัวจริงไม่ได้เมื่อนางปิ่นนามสมมุติชาวบ้านกกอกออกมาจับพิรุธและตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคำพูดของแม่น้องชมพู่ที่ออกมาอธิบายถึงชุดของน้องชมพู่สวมใส่ก่อนหายไป ไม่ตรงกับชุดที่น้องชมพู่นั้นสวมใส่ตอนเสียชีวิต ล่าสุดนะครับรายการทุบโต๊ะข่าวอัมรินทร์นะครับรายงานว่านางปิ่นนามสมมุติชาวบ้านกกอกที่ได้ออกมาจับพิรุธเปิดเผยว่า แม่น้องชมพู่นั้นพูดเองเลยว่า น้องชมพู่ใส่เสื้อสีขาวกางเกงวอร์มสีม่วง แต่ในวันที่ไปพบศพน้องกลับพบว่าน้องชมพู่ไม่ได้ใส่เสื้อและสวมกางเกงขาสั้นสีแดง มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่น้องชมพู่บอกชุดหนึ่งแต่พอไปพบศพ กลับเจอน้องใส่อีกชุดหนึ่ง น่าสงสัยมาก ทำไมคนร้ายถึงทำได้แนบเนียนขนาดนี้ ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ออกมาชี้แจงข้อสงสัยที่เกิดขึ้นว่า ตนยอมรับว่าวันนั้นมันยุ่งมากจริงๆแล้วตนนั้นก็จำไม่ได้ที่ให้ข้อมูลกับชาวบ้านกับหมอธรรมไปว่าน้องชมพู่ใส่กางเกงวอร์มสีม่วง ตนมารู้อีกทีตอนเก็บของอยู่ในบ้านแล้วเจอกางเกงวอร์มสีม่วงอยู่บนบ้านตนจึงรีบไปถามลูกสาวคนโตว่าน้องชมพู่ใส่กางเกงสีอะไร ลูกสาวคนโตเลยบอกตนว่าน้องชมพู่ใส่กางเกงขาสั้นสีแดงตนก็เลยรู้ตัวว่าตนจำผิดอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจพยานใหม่ยอมเปิดปากพบพิรุธคดีน้องชมพู่จู่ๆรถแบ็คโฮโผล่บนเขายอมรับที่เพิ่งบอกเพราะห่วงเรื่องของความปลอดภัย คดีน้องชมพู่นะครับยังคงเป็นปริศนาที่รอหลักฐานมัดตัวคนร้าย ซึ่งวันนี้นะครับคดีน้องชมพู่นะครับผ่านไป นานหลายเดือนแล้วนะครับแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้โดยระยะเวลาที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไล่ล่าตามติดคนร้ายนะครับตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนะครับพบหลักฐานใหม่ในวันที่น้องหายตัวไปนะครับมีชาวบ้านเห็นว่ารถแบ็คโฮ ของเล่นนะครับ ยังอยู่ที่ข้างล่างตรงกองทรายนะครับและคนที่เห็นนะครับ ไม่ได้มีคนเดียวนะครับตำรวจได้สอบปากคำไว้หมดแล้วนะครับวิเคราะห์ว่า เมื่อมีคนเห็นว่ารถแบ็คโฮอยู่ข้างล่างแต่วันที่พบศพนะครับของน้องชมพู่นั้น กลับพบว่ารถแบ็คโฮ อยู่ข้างบนนะครับแสดง ให้เห็นว่ามีคนนะครับที่นำรถแบ็คโฮขึ้นไปเพื่อสร้างเหตุการณ์หรือ สถานการณ์ให้เกิดขึ้นและจะทำให้สามารถตีวงแคบในการหาคนร้ายได้เพราะคนที่จะสามารถหยิบรถแบ็คโฮไปได้นั้นเชื่อว่าคนอื่นต้องไม่สงสัยในการขนย้ายรถแบ็คโฮทีมข่าวได้สัมภาษณ์ กับยายย้อมซึ่งเป็นพยานล่าสุดที่ออกมาพูดว่าในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปรถแบ็คโฮ ยังอยู่ข้างล่างและจำได้ดี ตนเจอวันที่ 11 พฤษภาคม 63 วันที่น้องชมพู่หายเวลา 9 โมงนิดๆเห็นน้องสดิ้งเดินไปเดินมาตนจึงเข้าไปถามว่าทำอะไรและน้องสดิ้งบอกว่าเดินหาน้องชมพู่น้องชมพู่หายตนจึงเดินเข้าไปช่วยหาดูกับน้องสดิ้ง และน้องได้ชี้ให้ดูว่า น้องเล่นจุดเนินทราย จุดสุดท้ายตนจึงเห็นได้ชัดเจนว่ามีรถแมคโคร อยู่ ตนไปเป็นคนแรกและมีเพื่อนๆตามมาทีหลังลักษณะที่เจอรถเป็นสีส้ม สงสัยตั้งแต่วันที่ข่าวออกมาว่า รถแมคโครอยู่ข้างบนแต่ไม่กล้าที่จะออกมาพูดเพราะเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยตอนนี้ตนได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว